โอเคก็กลับกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Upgrade Titan Speakerman นั่นเองนะ ครับมันไม่ได้ชื่อ Upgrade Titan Speakerman มันมีคำนำหน้าด้วยนะ ก็แต่ผมเรียกอย่างนี้แหละนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะผมก็เทรดมากับพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์ของเรา ซึ่งไม่ต้องห่วงว่าเทรดนี้จะคุ้มนะ คือผมเทรดด้วยแบบมิตรภาพนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นเพื่อนนะครับ ผมก็ได้เทรด สิ่งนี้ไป คนดู นี่ครับ Golden แลกกับเจ้าตัวนี้ ซึ่งแน่นอนมันไม่คุ้มอยู่แล้ว อันนี้ผมรู้ตัวเองนะ แต่ผมก็จะเทรดนะครับว่าเป็นการเทรดแบบเพื่อนเนาะ ก็เทรด ไปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเก็บตังค์ได้นะ เออ แต่ว่ากรเขาก็ ให้เขาเป็นสายฟรีไปดีกว่า ผมก็เทรดไปให้เขาแล้วกันนะครับ นะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวต่อนี้เนี่ยจะมีคลิปเจ้ารีวิวเจ้าตัวนี้นะ ผมก็ซื้อมาในราคา เอ่อ เดี๋ยวให้ดูกัน อืม พัน เจ็ดพันสี่นะ ไม่รู้ว่าคุ้มไหมคนดูช่วยบอกแล้วกัน แต่ว่านี้น้อยสุดที่ผมเจอแล้วนะ ก็ ไม่ว่าทำเพลง เดี๋ยวเราไปรับชมเจ้า Upgrade Titan Speakerman กันเลยครับผม Let's go โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วนะ ผมก็จะเลือกเป็นทางด้านของโหมด hard ละกัน เอ้ยนายแม่ไปเลย มันมีห้าสิบเอฟเท่ากันนะ มาครับ เดี๋ยวเบิร์นมาผมก็ฟาร์มก่อน นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยค่าวางของเขาจะอยู่ที่หนึ่งพันนะครับ นะ เพราะว่าเขาเป็นตัวสุ่มตู้เนาะ สุ่มตู้ผู้เล่นใหม่ก็มีโอกาสสุ่มได้นะครับ เขาเลยปรับราคามาให้มันถูกเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับท่านผู้ชม นะ ก็คือแบบอารมณ์ก็กะลิเก่านะ เพราะว่ามันต้องปรับเรทราคาแบบให้แบบไปต่ำไปสูงเนาะ จากต่ำไปสูงไม่เหมือน Godly Event นะครับ Godly Event มันจะพุ่งพรวดเลยซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชม เพราะว่าแบบ เอ่อ ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่อาจจะมีแต่ว่าแบบผู้เล่น ใหม่ก็อาจจะเริ่มมีฟาร์มมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย นะครับ เขาเลยปรับตัวอีเวนต์ประมาณนั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมวางมีวิ่งตรงนี้แล้วกัน มันจะได้กันหลังได้ประมาณนี้ ให้มัน แบบโดนด้านหน้าด้วยนะ วางไปครับ ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่เป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับ แต่แน่นอนมันไม่ได้เก่งเท่าโกนินนะครับ แต่มันก็เก่ง แล้ววงกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเลย อัพตันนี่ครับ ซึ่งมันก็เจ๋งแจ๋วอยู่ อ่ะเดี๋ยวก็ฟาร์มไปก่อนครับ เดี๋ยวตัดไปตอนผมฟาร์มเสร็จเช่นเคยแล้วกันนะครับ let's go ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ค่าวางของเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน เนาะ นี่ครับเป็นโมเดลของเขาร่างแรกเนาะ ซึ่งโมเดลของเขาเนี่ยจะไม่สวยนะ มันจะต้องค่อยๆอัปเกรด ข้อดีของเขาเนี่ยเขาดูตัวใหญ่ก็จริง แต่ว่าวง เอ่อ วงของแบบ วงการวางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ นะ เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชม โอ้ย หาที่วางไม่ได้ครับ เนี่ยมันสำหรับผมอ่ะ มันประมาณเนี้ย มันนับว่าใกล้กันอยู่นะ อืม ก็ใช้ได้นี่ครับ นะ ขายทิ้งไป ก็อันนี้หนึ่งพันนี่ครับผมนะ โมเดลก็จะประมาณนี้เลย ทื่อๆหน่อยนะท่านผู้ชม ร่างแรกของเขาเนี่ย การป้องกันจะอยู่ที่สิบนะครับ นะ damage อยู่ที่ เจ็ดพัน วงกว้าง สามสิบ cooldown สองวิ ตีติดเผาด้วยนะเจ้าตัวนี้นะครับ ตีเป็น pressing นี่ครับผม แต่ไม่แน่ใจว่า pressing ทำงานหรือเปล่า อ๋อ pressing ทำงาน แต่ต้องอัพไปก่อนนะ ผมจำได้แล้ว ต้องเป็นขั้นที่มีปืนก่อนนะครับ นะ ใช้ค่าทั้งหมด สองพัน นี่ อัปเกรดไปเลย เห็นไหมมันจะค่อยๆไต่ระดับนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีเกาะตรงกลางกับเกาะไหล่เกาะขาเพิ่มเข้ามาเนาะ จากโล่งๆนะครับ นะ damage จะอยู่ที่ สองหมื่น ใช่ไหมเนี่ย สองหมื่น ครับผมนะ วงกว้าง สามสิบ cooldown สองวิ ใช้ค่าทั้งหมด สามพัน ป้องกันทั้งหมด สิบสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขายมีวิ่งก่อน ให้เขาได้สู้นะ สามพัน ครับ อัปเกรดไป ก็จะมีเกาะขาเพิ่มมา แล้วก็มีปืนนะ ตอนนี้ก็สามารถตี pressing ได้แล้วนะครับ นี่เลยเนี่ยผู้ชม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถเห็นวงเขาได้นะ มันเป็นบั๊กนะครับ นะ ป้องกันยังอยู่ที่ สิบสอง นะครับ ตีหมื่นหนึ่ง วงกว้าง ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ ใช้ค่าทั้งหมด สี่พัน ครับผมนะ โอ้โห บอกเลยว่าถูกมาก เพราะว่ามันค่อยๆไต่ระดับไปนั่นเอง อัปเกรดไป damage เจ็ดพันห้าร้อยวงกว้าง ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิ นะครับ ก็จะเริ่มมีกรงมีเกาะเพิ่มเข้ามา มีปืนอีกข้างหนึ่ง มีคงมีขวานนะ ป้องกันทั้งหมด สิบหก นะครับ ใช้ทั้งหมด แปดพัน อัปเกรดไปครับผม damage หมื่นสองพัน ครับ วงกว้าง หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง วิ ใช้ค่าหมด หมื่นหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามานะ ท่านผู้ชมสามารถบอกผมได้นะ เออ หรือว่ามันเพิ่มครบแล้วก็ไม่แน่ใจ อัปเกรดไปครับ หมื่นหนึ่ง เนี่ยเขาก็กันไม่ค่อยไหวนะ อ่ะ เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วเนาะ เหมือนเกาะมันน่าจะตันละ เกาะตอนนี้เพิ่ม ยี่สิบ นี้ครับ นะ ป้องกัน ยี่สิบ cooldown เอ้ย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน วงกว้าง หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง วิ นี่ครับ ใช้ทั้งหมด หมื่นสองพัน นะ ตันแล้วนะ บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ อ่า ตัน เลเวล เจ็ด นะ ซึ่งค่อนข้างอัพถูกนะครับ ดาม damage อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน วงกว้าง เจ็ดสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง วิ นี่ครับผมนะ ซึ่งจะป้องกันทั้งหมด ยี่สิบ นะ ตอนอัพตันทั้งหมดแล้วนี่ครับ นี่เลยนะ ความโหด โมเดลก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งหลังนี้ผมก็คงไม่มีสรุปตังค์ให้อีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้มาเล่นแบบนี้แล้วนะ นานๆทีก็มานะครับ อันนี้ก็มาประกาศนู่นนี่นั่นเนาะ นะครับ และเดี๋ยวก็จะมีคลิปรีวิวเจ้าตัวนู้นเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนู้นนี่น่าจะเด็ดอยู่นะ เพราะว่า ดี พี เอส ตั้ง เก้าหมื่น กว่านะครับ เกือบแสนเลย ซึ่งก็ใช้ได้นะ เกือบเท่าโกลเด้นนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรา วางกันไปก่อนละกัน นี่นะครับ สองตัว <laughs> ก่อนนี้ผมก็ปิดคลิปได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ สำหรับเจ้าตัวนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม